นายศรีสุวรรณกล่าวว่าวันนี้มาตามนัดเพราะพนักงานสอบสวนได้มีการนัดตนทุกเดือนให้มารายงานตัววันนี้นำคำให้การมายื่นเพิ่มซึ่งตนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยได้มีการเตรียมเอกสารมา16หน้าอธิบายที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พนักงานสอบสวนได้เข้าใจส่วนที่ผ่านมาไม่มีใครติดต่อตนได้เพราะตนไม่มีมือถือพนักงานสอบสวนได้มีการยึดไว้เพื่อตรวจสอบข้อมูลตั้งแต่วันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาตอนนี้ตนสบายดีและยังมีกำลังใจเต็มร้อย
รื่องของคุณศรีสุวรรณ ก็อยู่ในความดูแลของบิ๊กเต่า นะหรือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะ เรียกชื่อผิดก็ต้องขอโทษนะ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติหรือบิ๊กเต่าเป็นคนดูแลคดีพี่ศรีสุวรรณ ถูกกล่าวหาตบทรัพย์ร่วมกับพี่เจ๋ง น้องตูน และอีกหลายคนวันนี้ปรากฏพี่ศรีสุวรรณปรากฏตัวที่ สำนักงานตำรวจปปป.นะครับพี่ศรีบอกว่า เขาโดนกลั่นแกล้งโดนพวกนักการเมืองลุมกระทืบเขา เขาไม่ได้กระทำความผิดแต่รายละเอียดไม่ขอตอบ เพราะจะกระทบต่อรูปคดีนะครับ ก็อยากจะบอกว่าพี่ศรีเนี่ยถือว่าเป็นผู้ต้องหามืออาชีพนะ พอโดนกล่าวหาว่าตบทรัพย์ เวลาแกให้สัมภาษณ์เนี่ยแกจะไม่พูดถึงรายละเอียดเนื้อหาคดีเพราะว่าพี่ศรีสุวรรณนี่คือผู้ต้องหามืออาชีพ นะแกไม่พูดเลยและแกก็ไม่ยอมให้การในลักษณะด้วยวาจาแกทำเป็นกระดาษมา16แผ่นแกอยากจะพูดอะไรแกก็ปรึกษาทนายมาแล้วแกแต่งเรื่องแต่งอะไรของแกมาให้เรียบร้อย นะเขาเรียกแต่งคำให้การ นะหรือเรียบเรียงคำให้การภาษากฎหมายเขาเรียกว่าแต่งคำให้การ นะแต่งอะไรต่างๆที่แกอยากจะให้การน่ะแกจะไม่ตอบคำถามพนักงานสอบสวนแกใช้วิธีการพิมพ์มาเลยเขาเรียกว่าผู้ต้องหามืออาชีพ และก็ไม่ยอมพูดอะไรต่างๆที่เป็นเนื้อหาคดีฮะ นะ แกก็เขียนข้อต่อสู้ของแกมา16หน้ากระดาษ ว่าแกไม่ได้กระทำความผิด แกสร้างคุณงามความดี นะช่วยเหลือประชาชนฟ้องมาแล้ว 5,000 คดี ตั้งแต่สร้างศาลปกครองมาสร้างแต่คุณงามความดี นะดำเนินคดีนักการเมือง นะทำคดีใหญ่ๆหลายคดี นะครับดังนั้นนักการเมืองทุกพรรคการเมืองก็เกลียด อยากจะกระทืบศรีสุวรรณให้จมอันนี้แกให้สัมภาษณ์แบบนี้นะ ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ นะครับกรณีคนดังๆอย่างเช่นพี่ศรีสุวรรณ นะครับเป็นคนดังเป็นนักร้องเป็นอะไรต่างๆเนี่ย การสร้างคุณงามความดีกับการกระทำความผิด การทำความดีกับการกระทำความผิดเนี่ยมันคนละเรื่องกัน สมมุติว่าพี่ศรีสุวรรณเนี่ยทำความดีช่วยเหลือประชาชนมา 5,000 คดี แต่วันดีคืนดีสมมุติว่าพี่ศรีสุวรรณไปตบทรัพย์ นะครับไปตบทรัพย์จากอธิบดีกรมการข้าวสมมุตินะ ความดีกับความชั่วเนี่ยมันคนละอย่างกัน นะครับเพราะนั้นต้องแยกกันนะเราก็ไม่รู้ว่าพี่ศรีเนี่ยทำความดีหรือทำความชั่วยังไงนะครับแต่ก็จะกราบเรียนว่า ทำความดีก็คือความดีทำความชั่วก็คือความชั่วทำความผิดก็ผิดเพราะฉะนั้นมันแยกจากกัน นะมันจะไปปนกันไม่ได้บิ้กโจ้กก็เหมือนกันช่วยเหลือประชาชนมาเยอะแยะคดีใหญ่ๆเยอะแยะใครเดือดร้อนหาพี่โจ๊กโจ๊กหวานเจี๊ยบความดีของพี่โจ๊กก็ว่าไปแต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งพี่โจ๊ก ไปเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าพนันออนไลน์ฟอกเงิน สมมุตินะ ถ้าพี่โจ๊กทำผิดจริงพี่โจ๊กก็ต้องรับโทษทันก็แค่นั้นแหละ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าความดีกับความชั่วมันคนละเรื่องกันพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับ นะ ฮะความดีกับความชั่วมันคนละเรื่องเหมือนกับทักษิณชินวัตร ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ30 บาทรักษาถูกโรค กองทุนหมู่บ้านผลงานทักษิณความดีแต่ความผิดที่คุณทักษิณทำคือทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ศาลพิพากษาจำคุกก็ต้องติดคุกติดตารางเพราะฉะนั้น ระหว่างความดีกับความผิดหรือความชั่วมันคนละอย่างกัน ต้องแยกแยะ นะครับ นะชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการทนายคลายทุกข์เนี่ยเป็นรายการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายและศีลธรรม นะครับนะ ชัดเจนนะ คดีศรีสุวรรณจะรอดไหมพูดยากนะ บิ๊กเต่าก็บอกว่าคดีศรีสุวรรณมีหลายวงวงแรกก็คือกรมการข้าววงที่สอง ก็กระทรวงยุติธรรมวงที่สามกรมฝนหลวงอะไรก็ว่ากันไปก็อยากจะฝาก บิ๊กเต่าหรือ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ว่าทำให้จริงจัง แล้วก็เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ เพราะว่า คดีศรีสุวรรณเนี่ยพี่น้องประชาชนให้ความสนใจถ้าวันหนึ่งปุ๊บ กลายเป็นมวยล้มต้มคนดูเนี่ย บิ๊กเต่าก็จะหมดราคาทันที นะครับ นะจับศรีสุวรรณเนี่ยข่าวใหญ่ข่าวโตเลยครับดังหลายวันเลยแต่พอถึงเวลาปรากฏว่าไงสั่งไม่ฟ้อง สมมุตินะ พี่น้องประชาชนนี่ ก็คงจะผิดหวัง พี่น้องว่าไงอ่ะ ถ้าศรีสุวรรณหลุดนี่ก็โอ้โหผิดหวังเลยโอ้ที่ผ่านมานี่ นะออกข่าวใหญ่โตเลยจับศรีสุวรรณจับพี่เจ๋งมาเนี่ยแต่สุดท้ายสั่งไม่ฟ้องคดีไม่มีมูลอัยการไม่ฟ้องถ้าเป็นแบบนั้นก็แมวเลยนะ ผมไม่อยากว่าหมาละแมวอะนะครับ